สวัสดีครับ ผมนัดปั่นไปแดกไปครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดทุ่งคุพลาซ่านะครับ ก็จะอยู่แถวทุ่งคุบางมด ก็วันนี้ครับผมจะพาไปกินพิซซ่าแถวพระประแดงนะฮะและในพระประแดงผมก็เคยพาวิ่งวนไปทุกซอกทุกซอยแล้ว วันนี้นะครับผมก็เลยมาเริ่มวิ่งจากบางมดบ้างนะครับนะก็จาก ทุ่งคุตรงนี้แหละจะเข้าพระประแดง และที่เริ่มต้นที่ดีที่สุดก็คือตรงนี้นะครับ ตลาดทุ่งคุพลาซ่า ซึ่งที่ตรงนี้นะครับผมก็เคยพามารีวิวแล้ว เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ โอเค งั้นไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมเลาะไปหลังตลาดเนี่ยเนาะ แต่จะไปคนละเส้นกับคราวก่อนนะครับ คราวก่อนนี่ผมเลาะคลองแจงร้อนมาใช่ไหม อันนั้นเลาะมาจากสุขสวัสดิ์ คราวนี้ผมจะเลาะไปพระประแดงครับ ออกหลังตลาด เลี้ยวครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะเลาะคลองควายไปนะฮะ เลาะคลองควาย เราจะไปออกสุขสวัสดิ์นะครับนะโอเคเลี้ยวกลับนะ ไปทางซอยข้างๆตลาดนี่แหละ นะครับ ก็ไม่ได้มานานนะครับ มันก็ลืมๆบ้าง ตอนนั้นผมก็ลองวิ่งมาแค่ครั้งเดียวเอง แต่คราวที่แล้วมามันไม่ถึงขนาดนี้นะ โอเค ใช่ ถูกต้อง เลี้ยวขวาครับ เข้าคลองกันเลย คลองควาย คลองนี้ก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์วิ่งบ้างนะ ก็ไอ้คลองเนี้ยความจริงมันก็ไปออกถนนประชาอุทิศนั่นแหละนะฮะ เข้ามาจากทางถนนใหญ่ได้นะครับนะ แต่ผมอยากพาเข้ามาทางหลังตลาด ก็คลองนี้ก็ค่อนข้างยาวพอสมควรนะ แต่มันไม่ได้ไปทะลุสุขสวัสดิ์ทีเดียวนะ แต่เลาะๆไปก่อนนะครับนะ รู้สึกไอ้คลองเนี้ยมันจะไปทะลุ ประชาอุทิศ66นะ ไม่66ก็64เนี่ย แต่จะ64หรือ66มันก็คือ ซอยใกล้ๆนะครับ ไม่มีปัญหานะครับนะ ขอให้มันทะลุถึงก็พอนะครับ รถเขารอเลี้ยวเข้า โอเคเลาะไป เดี๋ยวนี้มาสำรวจไกลขึ้นไกลขึ้นนะฮะ ทำมา500คลิปแล้ว มันก็แทบไม่มีที่ใหม่ๆให้แบบแนะนำเท่าไหร่นะครับ นะ แต่เอาจริงๆมันก็มีนะครับ ถ้าจำไม่ผิดไอ้ตรงนี้มันจะติดหมู่บ้าน คลองไปต่อไม่ได้ ผมจำไม่ได้เลยว่าไอ้ที่มันติดหมู่บ้านมันคลองนี้หรือคลองแจงร้อน โอเคถูกต้องนะครับนะ ก็คือมาตรงนี้มันจะติด หมู่บ้านแต่ผมว่าถ้าเกิดเข้าไปในหมู่บ้านเขามันน่าจะเข้าไปในคลองได้ แต่ มันมีรั้วยามอ่ะผมก็ไม่เข้าก็ได้ นะงั้นเดี๋ยวออก ประชาอุทิศแล้วกันนะแล้วก็อ้อมไปหน่อย โอเคไปต่อฮะ ก็ไปออกประชาอุทิศอีกรอบนะครับถนนใหญ่ แล้วเดี๋ยวเข้า ประชาอุทิศ64สำรวจทางเล่นๆขำๆนะครับ ทางไหนไม่เคยมาก็ลองมา ทางไหนมาครั้งสองครั้งก็มาซ้ำดู โอเค เนี่ยประชาอุทิศ64ครับ ก็ไปตามทางก็จะไปออกสุขสวัสดิ์นะครับนะ เนี่ยเห็นไหมป้ายก็บอกสุขสวัสดิ์ ไป วันนี้ก็ถือแนะนำทางนะครับนะ จากบางมดไปพระประแดง จริงๆถ้าเกิดเป็นคนย่านนี้อาจจะรู้ทางอยู่แล้วก็ได้นะ มันก็ไม่ใช่ทางซับซ้อนอะไรมันก็เลาะไปเรื่อยๆนี่แหละนะฮะนี่คลองควายผมมาคลองควายอีกรอบไว้ ตรงนี้คลองควายนะ แต่เมื่อกี้ผมมามันติดหมู่บ้านอะ ไปต่อไม่ได้ จริงๆมันอาจจะมีทางเข้าก็ได้นะครับนะ แต่เราไม่ใช่คนพื้นที่ไงเรายังไม่สำรวจทุกซอกทุกมุมขนาดนั้น งั้นเดี๋ยววันหลังผมมาใหม่ครับแล้วก็ ลองหาทางเข้าดู โอเคใช่ รถเยอะจริงๆตรงนี้ดูเหมือนออกมาชานเมืองคนก็เยอะว่ะ นะ4 โมงแล้วเหรอเนี่ย แต่วันนี้อากาศร้อนนะ วันที่ผมมาถ่ายคือปลายเดือนมีนาครับ แม่งอย่างร้อนเลยนะ โอเคน่าจะถึงแล้วถนนสุขสวัสดิ์ครับข้างหน้า ขอบอกมันเป็นถนนที่ข้ามโคตรยากครับโอเคถึงแล้วครับสุขสวัสดิ์ หาทางข้ามก่อน โอเคครับ เรามาเข้าซอยข้างบิ๊กซีฮะเมื่อกี้ที่ผมมาข้ามสะพานลอยตรงบิ๊กซีนะครับนะจริงๆหน้าซอยประชาอุทิศ66นะฮะ ก็มีทางม้าลายแต่ผมไม่ข้าม ถนนใหญ่ๆครับ ข้ามสะพานลอยปลอดภัยที่สุดนะฮะ ก็วันนี้ผมถือว่าพามา อ้อมๆนะครับนะ อ้อมในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงทางจากบางมดมานี่นะครับ คือจากบ้านผมนั่นแหละปกติผมมาพระประแดงผมก็ วิ่งเส้นลาดบูรณะแป๊บเดียวก็ถึง วันนี้ผมต้องขี่ไปบางมดก่อนเพื่อแนะนำทางมาไง นะมันเลยต้องเข้าพุทธบูชา มันก็เลยรู้สึกว่าอ้อมนะฮะ ตอนนี้ก็น่าจะช่วงเลิกเรียนครับรถเยอะมากนะฮะ เฮ้ยผมจะไม่ได้เข้าซอยไหนนะไปวัดโมก นะ แถวนี้แหละ นะครับ แยกหน้าข้างกำแพง โอเคน่าจะใช่ซอยนี้ โอเค เมื่อกี้รถเลี้ยวมาพอดี <laughs> ที่ต้องระวังหน่อยนะครับ แบบว่าทางหัวมุมอย่างนี้นะฮะ โอเค วิ่งเส้นนี้ดีกว่า ไปวัดโมก แล้วค่อยเลาะไป ตรงตลาด ร้านพิซซ่ามันก็น่าอยู่แถวตลาดนั่นแหละนะ ร้านชื่อว่าร้านพิซซ่าแมน นะ คือสาขาเห็นเขาบอกมี2สาขามั้งคือพระประแดงกับปากน้ำ นะ แต่สาขาแรกคือพระประแดง ส่วนมากร้านอาหารอะไรที่สาขาแรกกินที่สาขาแรกเขาดีกว่าครับ ส่วนมากสาขาแรกจะดีที่สุด นะ โอเค ออกมาถูกคลองแล้วเดี๋ยวข้ามไปวัดโมก โอเค ไป นี่คือวัดโมกครับ พระประแดง จากทุ่งครุข้ามมาพระประแดงแล้ว คือนี่ตอนเย็นละประมาณ4 โมงนะฮะ แต่ผมไม่ซีเรียสอยู่พระประแดงนะฮะ ผมนั่งชิวๆเอื่อยๆอยู่แถวนี้ก็ได้นะ เพราะว่าแถวนี้ กลับบ้านง่ายนะครับนะ ผมเคยวิ่งกลางคืนมั้งผมก็รู้สึกว่า ไม่ซีเรียสอะไรกับมัน นะให้มีรถข้าม คือแถวนี้ผมวิ่งมาประจำนะครับผม นะ เดือน2 เดือนมาทีอย่างเงี้ย แล้วเส้นกลับบ้านนี่มัน คุ้นทาง พอดีจะได้นั่งกินพิซซ่าแบบ เอื่อยๆเฉยๆนะฮะ กินอิ่มแล้วเดี๋ยวก็ ไปนั่งอืดสักหน่อยนะครับนะ โอเคแยกนี้มั้ง ผมไม่แน่ใจนะว่าร้านอยู่ตรงไหน อ๋อผมรู้แล้วอยู่ตรงไหน น่าอยู่แถวตลาดอะ เลิกเรียนคนจะเยอะไหมเนี่ย คนเยอะไม่ว่าจะปิดหรือเปล่านี่สิ ข้างถนน เจอแล้ว ร้านนี้นี่ ครับร้านพิซซ่าแมนพระประแดงนะฮะ เห็นเขาบอกราคา129 บาทนี่แต่เขาบอกว่าเครื่องแน่นๆเลยนะครับโอเคเข้าไปกินกันครับไปกินกันครับ พิซซ่าแมน นี่ครับ ไม่แพงฮะร้านนี้129 บาทนะครับ ผมสั่งเปปเปอโรนี่ แซลมอนนะครับแล้วก็สั่งเคบับนะฮะ
Double หรือธรรมดาครับ
เอาเปปเปอโรนีกับเบคอนแล้วก็
อ๋อครับ
อีกหน้าหนึ่งก็แซลมอนผักขม
แป้งเราทำเองครับ
อ๋อทำเอง
ทำวันต่อวันครับ เปปเปอโรนีเบคอน
เปปเปอโรนีเบคอนอันนี้ถาดนี้เท่าไหร่นะฮะ
อันนี้129เพิ่มอีก15 บาทเป็น144ครับ
โอ้โห ไม่แพงเลยครับ สุดยอดมาก ก็ปิด7 นาทีนะฮะ
เบคอน
เอาละครับพิซซ่ามาแล้วนะครับ
เบคอน
ก็วันนี้มาไกลถึงพระประแดงเลยนะฮะ ก็เพื่อมากินพิซซ่าร้านนี้ครับ
เบคอน
อันนี้149 บาทเองครับ
อย่างเดียวก็ได้
ก็ขนาดเท่ากับพวกถาดกลางนะครับถาดกลางตามพิซซ่าฮัทอะไรเงี้ย โอ้โห ไม่แพงครับ ชีสเป็นชีสครับ นี่หน้าเบคอนเปปเปอโรนี่นะฮะ
ไม่ใช่ แฮมเบคอนกับ double cheese
แป้งนุ่มนะครับแล้วก็ เปปเปอโรนี่ก็ให้เยอะนะครับนะ เหมือนตามร้านพิซซ่าที่อยู่ในเมืองนะครับแต่ราคาก็ถูกฮะ แล้วอันนี้ครับเป็นหน้าแซลมอนนะครับ ก็แซลมอนผักขมนะฮะ ก็ราคาก็ พอๆกันครับ100 กว่าบาทนะฮะ นี่แล้วอันนี้มาเสิร์ฟนะครับ นี่คือ เคบับนะครับเม็กซิกันชีสนะฮะ ทั้งหมด3อย่างนะครับนะราคาไม่ถึง400นะครับผมคำนวณดูแล้ว ถาดนี้นะครับนะ149 บาท ถาดนี้129 บาท ส่วนเคบับ80 บาทนะครับ ไม่ถึง400นะครับ นี่ครับ ยืดจริงๆครับให้ดู
ร่วมครับ คนละครึ่งหมดเลย
ว้าว
ก็มันอะไรเดี๋ยวมันจะ auto ให้อันนี้ให้หมด
แซลมอนนะครับกับผักขม
ประสบการณ์ร้านได้ครับ
ความจริงผมก็กินไม่หมดหรอกครับนะ ผมสั่งมารีวิวแค่นั้นเองนะครับ แต่ผมไม่เสียดายต่อให้กินเหลือก็ตามนะ
มีเมนูเนาะเห็นนะ เมนู
แซลมอนนี่จะมันๆหน่อยนะฮะแล้วก็มีผักขมเข้ากันมากนะครับเคบับ80 บาท
ไก่ไหม
ไก่ครับไก่เป็นรสแบบ
ไก่ยืด
แกงกะหรี่ครับ
เป็นตัวของตัวเอง
ดูไส้สิครับ ไก่เป็นไก่อะนะฮะแล้วก็ชีส80 บาทหาไม่ได้อีกแล้วนะครับนะ ผมไม่เคยเจอถูกอย่างนี้มาก่อนเลยนะฮะ แล้วก็เครื่องแน่นจริงๆครับ อันนี้ความจริงเปปเปอโรนี่เปล่าๆก็ได้ครับแต่ผมเพิ่มเบคอนหน่อยฮะ
ใส่ที่ไหน
ร้อน
อร่อยมาก
เราเปลี่ยน เปิดตั้งแต่ปี62
ก็พิซซ่าร้านนี้มีหลายสาขานะครับนะก็มีสาขาอะไรบ้างเดี๋ยวผมถามพี่เจ้าของร้านดีกว่านะครับ มีสาขาอะไรบ้างครับ
มีสาขา ปิ่นเกล้าครับ
ปิ่นเกล้าอยู่ตรงไหนครับ
ปิ่นเกล้าแต่ว่าปิ่นเกล้ายังไม่เปิดนะ
อ๋อยังไม่เปิด
เอาที่เปิดแล้วก็คือมีอ่างทองครับ
อ่างทอง
มี ปากน้ำครับ
ครับผม
มีปู่เจ้าครับ
ฮะ
แล้วก็สาขาวัดชำเลืองตรงสุขสวัสดิ์78ครับ
ครับ มีแค่นี้ใช่ไหมครับตอนนี้
ตอนนี้มีแค่นี้ก่อน
ครับ
ที่เปิดอยู่นะครับ
ฮะแล้วปิ่นเกล้านี่เปิดประมาณเมื่อไหร่
ปิ่นเกล้านี่ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเดือนหน้า
โอ้ใกล้บ้านผมนะปิ่นเกล้าครับโอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
โอ้ยจุกมากครับตอนนี้ก็อิ่มสุดๆเลยผมก็มานั่งอยู่ตรงใต้สะพานภูมิพลนะฮะโอ้โหร้านพิซซ่าเมื่อกี้ ถูกจริงๆครับถูกสุดๆเลยฮะนะ แล้วก็ให้เยอะด้วย ก็เมื่อกี้กินไปนะครับ300กว่าบาทเอง ก็คือพิซซ่า2ถาดแล้วก็เคบับไก่ชีสนะฮะ เคบับนี่ก็โอ้โห คือไส้ไก่เป็นไก่นะครับและพิซซ่าแต่ละถาดนะครับนะก็ให้เครื่องแบบเยอะเลยนะครับนะและเหลือผมก็ห่อกลับบ้านนะครับนะใส่ถาดเดี๋ยวก็ ไว้กินกลางคืนนะครับเวฟเอานี่ครับใส่กล่องกลับบ้านเลยครับนะเหลือเกือบถาดนะประมาณ5ชิ้น6ชิ้นเนี่ย ก็ตอนนี้ก็ใกล้6โมงแล้วครับจะเคารพธงชาติแล้ว โอเคครับผมว่าเดี๋ยวผมไปดีกว่านะฮะก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดหากชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยกด Subscribe ให้ด้วยแล้วคลิปหน้าผมจะพาไปไหนก็คอยติดตามนะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ